ตัวยืด shake hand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  เอาละครับสวัสดีครับผมเป็นน้องชาวไทยนะครับตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ XFORCE นะครับก็ ในวันนี้เนี่ย แม่รู้สึกว่า ห้องหรือขี้วะเนี่ย โอเคก็ในสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำการ เคลียร์ โต๊ะขยะนะครับนี่สองโต๊ะนี่นะครับก็ โอ้โห นั่งได้ยังไงวะ เออ เออ เนี่ย เห็นไหม คุณเห็นด้านหลังอย่างเงี้ย มันดูแบบเออแบบเป็นชั้นใช่ไหม มันก็ไม่ค่อยเป็นชั้นสักเท่าไหร่หรอกแต่พอมาตรงนี้เนี่ย <laughs> เหี้ยอะไรเนี่ย อ่ะโอเคก็เดี๋ยวในวันนี้เนี่ยผมจะตั้งกล้อง ทำเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ time lapse ใช่ไหมแล้วก็เก็บข้าวเก็บของดูซิว่ามันจะสะอาดกว่าตอนนี้มากแค่ไหนนะสำหรับคนคนหนึ่ง นะอ่ะโอเคก็ โอ้โหเก็บยังไงให้หมดเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมตั้งกล้องทำความสะอาดนะครับเนาะก็โอเค ถามแลบ อ่ะโอเคครับก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับการจัดข้าวจัดของนะครับเนาะก็ขยะเนี่ย จริงๆมันมีไม่เยอะเลยนะครับเนี่ยแค่นี้เอง เนี่ยโอ้โห มีแค่นี้ขยะนะครับนะ โอ้โห นี่ก็ อ่าสำหรับ ตรง หน้าคอมนะครับเนาะหน้าจอเนาะก็ จะมี mouse key board blah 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 ต่างๆนะครับเนาะขออนุญาตเปิดไฟอ่ะโอเคก็ ตอนนี้มีแอลกอฮอล์นะครับเนาะมีลูกบิดแล้วนี่มี เอ่อของเล่นนะครับอืมสี่ร้อยกว่าบาทนะครับสั่งจากอเมริกานะครับเนาะรอของเอ่อเดือนครึ่งนะโอ้โหอย่างนานเลยนะครับเนาะก็ เล่นไปนะครับ บางคนก็จะแบบทำท่าทางไปแบบโอ้อะไรแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแบบปึ๊บเนี่ยเนี่ยหมุนอย่างเงี้ยหมุนอย่างเงี้ยเออเนี่ยคือข้างในเป็นแม่เหล็กนะครับเนาะก็ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับเนาะอ่ะนี่ก็ ลูกบิดโอเคก็ในส่วนตรงนี้เนี่ยนี่เป็นไมโครโฟนนะครับเอามาเปลี่ยนเนาะไม่มีอะไรอยู่ในถุงนี้ไปก่อนนะ อันนี้ไม่มีอะไรนะครับ สายพวกนี้นะครับ ผมชอบแบบเป็นคนคุยอยู่แล้วนะครับเนาะผมก็จะให้มันกองอยู่ที่เดียวกันไปเลย อยู่ตรงนี้จบนะครับ พวกสายชาร์จสาย เนี่ยแจ็คสายนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็กองกองอยู่ตรงนี้แหละเอาให้มันกองเป็นระเบียบนะครับ อ่านี่ก็สเปรย์แอลกอฮอล์เก็บไว้นี่สายเก็บไว้นะครับก็ก็ประมาณนี้นะครับเนาะโอ้ พื้นที่อย่างโล่งนะครับเนาะต่างกับเมื่อกี้เยอะเลยนะครับเนาะในส่วนของอ่าข้างๆเคสคอมนะครับเนาะก็ หูฟังนะครับหูฟังไว้ตรงนี้เนาะตรงนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ พวกอ่ากระเป๋าตังค์นะครับเนาะบัตรนักเรียน สมุดพกแว่นตาอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะให้มันกองอยู่อ่าประมาณตรงนี้นะครับเนาะส่วนของตรงนี้เนี่ย จะเป็นเครื่องเล่นซีดีนะครับเนาะก็เอาไว้เล่นกับไอเนี่ยไอพวกโอเคน้อยเนี่ยอีกอีกหลายภาคเลยเนี่ยผมยังไม่ได้เล่นเลยเนี่ยมีอะไรเนี่ย Stone Age นะครับแล้วมีอะไรอีกเนี่ย เนี่ยมี Space โอ้ Space Station นะครับเนาะ นี่ Space Station อีกสองภาคนะครับเนาะอุ้ยหลายเกมเลยมีไอ Aquarium ก็มีนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อพิซซ่าฮาเฮครับยังไม่ได้แคสเลยโอ้ยมีอีกหลายเกมนะครับเนาะเนี่ยเบเกอรี่อย่างเงี้ยโอ้โห มีอะไรกัน สนามบินนะครับเนี่ยโอ้โหเยอะเยอะครับเยอะบอกเลยเยอะอีกยาวครับ อีกยาวไกลนะครับแล้วก็ อ่าประมาณนี้ละกันนะครับเนาะอันนี้ก็วางไว้ตรงนี้ เนี่ยก็เสียบสาย ต่อตูดเข้าไปก็จบเรื่องแล้วนะครับโอเคก็ทางด้านล่างเนี่ย อันนี้เป็นขาตั้งกล้องนะครับเนาะอันนี้เป็นกล่องเครื่องมือนะครับที่มีเหมือนไม่มีอ่ะอ่าสุดท้ายผมก็ไปเอาอีกห้องนึงนะครับไอ้เครื่องมืออ่ะไอ้นี่ไม่ได้ใช้หรอกนะอันนี้อ่าเป็นตัวยึดมือถืออะไรไม่รู้นะครับเอาวางไว้นี่ก่อน อันนี้เป็นน้ำยาหล่อเย็นนะครับนี่น้ำยาหล่อเย็นก็อันนี้เนี่ยมันคือน้ำยาหล่อเย็นของรถใหญ่นะครับนะ เนี่ยเห็นไหม มันเป็นน้ำยาหล่อเย็นแบบรถใหญ่เลยนะ ประมาณนี้ ก็ เนี่ย เนี่ยที่คุณเห็นเนี่ย มันน้ำยาหล่อเย็นนะขวดเท่าไหร่อ่ะร้อยสี่สิบบาทนะครับเห็นไหมสีเขียวสวยงามมากนะลองเปิดแม่งด้วย นี่เห็นไหม โอ้ จี้ มีฟองครับมีฟองอากาศ ก็ดูสวยงามดีครับสวยงามดีก็ให้มันกองกองอยู่ที่เดียวกันนี่แหละอ่าก็คือพวกอันนี้เนี่ยหนึ่งสองสามสี่เนี่ยก็คือถ้าผมไปวิไลเนี่ยผมก็จะ เอาเนี่ยสี่อันเนี่ยใส่กระเป๋านะครับก็ประมาณนี้ละกันโอเคก็ ประมาณนี้สำหรับการจัดข้าวจัดของเนาะถ้าหากว่าใครมีเวลานะครับก็ลองไป จัด ห้องตัวเองกันบ้างนะครับเนาะ โอเคก็ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับอาจจะไม่ได้เป็นแบบ สวยหรูมากนะครับ อาจจะไม่ได้แบบสะอาดอะไรขนาดนั้นนะ แต่ว่า มันมีเวลาจำกัดนิดนึงนะ เพราะว่าผมเดี๋ยวผมต้องไปทำธุระอย่างอื่นอีกเนาะ อ่ะโอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบรายการไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็รบกวนฝากกดไลค์คนละครั้งด้วยล่ะนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ไปละบ๊ายบายจ้า